กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องควรฟัง Channel Channel ที่จะมีแต่เรื่องราวที่คุณผู้ฟังควรรับฟังครับ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของหลวงพ่อรุ่งติสสโรแห่งวัดท่ากระบือ อีกหนึ่งพระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพระอาจารย์ผู้อยู่ทรงภูมิจิตและอิทธิฤทธิ์มาก เรื่องราวที่รวบรวมนำมาบอกเล่าให้ทราบนี้ จดจำมาจากคำบอกเล่าของคุณสุรศักดิ์อาจารย์ผู้ชี้แนะสั่งสอนเรื่องราวทางเข้มขลังให้กับข้าพเจ้าได้ทราบมากมายซึ่งเรื่องนี้คุณสุรศักดิ์ได้ฟังมาจากพระอาจารย์ฮ้อ วัดปราสาทบุญญาวาสพระลูกวัดผู้ชอบทางอาคมขลังเคยธุดงค์เดี่ยวไปเกือบทั่วประเทศเพื่อขอเรียนวิชาจากอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณพระอาจารย์ฮ้อรูปนี้เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแต่ใจชอบทางเข้มขลังอย่างที่สุดท่านมาจำพรรษาอยู่ณวัดปราสาทบุญญาวาสในช่วงเวลานั้นเพื่อมาช่วยบูรณะวัดพระอาจารย์ฮ้อได้เล่าความหลังถึงคราวได้ไปพบกับหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือเอาไว้ดังนี้ครับก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหลายปีสมัยท่านยังแข็งแรงออกเดินเท้าไปทั่วเมื่อได้ยินข่าวหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือว่าท่านผู้นี้เป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่ามีวิชาอาคมขลังแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ไม่แพ้องค์อาจารย์จึงสนใจอยากจะกราบฝากตัวเป็นศิษย์จึงรีบเดินทางจากราชบุรีมาที่วัดท่ากระบือเวลานั้นเดินทางมาด้วยเรือโดยสารกว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาเกือบๆค่อนวันเมื่อมาถึงวัดท่ากระบือสอบถามพระลูกวัดได้ความว่าเวลานี้หลวงพ่อรุ่งท่านอยู่ในกุฏิท่านสั่งห้ามใครเข้าไปรบกวนเด็ดขาดพระลูกวัดจึงห้ามปรามท่านว่าหลวงพ่อรุ่งดุมากสั่งคำใดแล้วต้องเป็นไปตามคำไม่มีลดหย่อนผ่อนผันหากใครขัดคำสั่งท่านเป็นอันได้เห็นดีแน่ไม่รู้อะไรต่อมิอะไรจะออกมาปลิวว่อนทั้งของลับของแจ้งท่านด่าหมดหากโมโหหลวงพ่อท่านด่าแหลกลานไม่เหลือดี พระลูกวัดแนะนำท่านให้กลับไปก่อนเพราะยังไงเสียวันนี้หลวงพ่อรุ่งท่านคงไม่รับแขกไม่ยอมพบใครเป็นแน่พระอาจารย์ฮ้อเมื่อได้ฟังคำเตือนจากพระลูกวัดก็เกิดยำเกรง แต่ในใจก็อยากเรียนอยากพบขอวิชาคิดว่ายังไงเสียวันนี้ต้องพบให้ได้จึงตัดสินใจรออยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพ่อรุ่งเสียเลยดีกว่าเรียกว่าเป็นตายอย่างไรให้รู้งานนี้ไม่ขอถอยกลับ พระอาจารย์ฮ้อนั่งรออยู่จนเผลอหลับไปเมื่อใดไม่ทราบมารู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงสลักกลอนประตูดังจากด้านในกุฏิดังแกลก บานประตูกุฏิถูกผลักออกจากด้านในบานประตูเมื่อผลักออกก็ชนเข้ากับร่างของพระอาจารย์ฮ้อที่ในเวลานั้นหมอยหลับอยู่ข้างประตูกุฏิ พระอาจารย์ฮ้อรู้สึกตัวว่าหลวงพ่อรุ่งออกมาก็รีบผุดลุกขึ้นนั่งพนมมือไหว้โดยทันทีหลวงพ่อรุ่งเหลือบมองเห็นพระแปลกหน้ามาคอยอยู่ท่านหันมาพูดเบาๆในมือท่านถือตะเกียงเพื่อส่องทางสั่งให้พระอาจารย์ฮ้อเดินตามท่านมาทางท่าน้ำแล้วท่านก็ชี้มือชี้ไม้ทำภาษาใบโบกมือชี้สั่งให้พระอาจารย์ฮ้อปีนขึ้นไปบนต้นไม้ให้สูงที่สุดเวลานั้นพระอาจารย์ฮ้อเล่าว่าตัวท่านเองก็งงใจก็สงสัยว่าทำไมหลวงพ่อรุ่งถึงให้ปีนต้นไม้ แต่เมื่อท่านสั่งแล้วก็ต้องทำตามถึงจะไม่รู้ก็ต้องทำจึงปีนป่ายขึ้นต้นไม้ไปจนเกือบถึงยอดสูงสุดช่วงที่กำลังปีนได้ยินท่านพูดเบาๆพร้อมใช้นิ้วมือจุๆที่ปากแล้วสั่งว่าให้ท่านเงียบไว้อย่าส่งเสียงเด็ดขาดไม่ว่าเห็นอะไรให้เงียบไว้ไม่เช่นนั้นจะเป็นอันตราย สั่งจบหลวงพ่อรุ่งท่านก็เดินตรงไปที่ท่าน้ำแล้วล้วงหยิบอะไรบางอย่างจากย่ามขึ้นมาท่านนำมาเสกเป่าอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เหวี่ยงลงไปในแม่น้ำเมื่อหลวงพ่อรุ่งเคลื่องวัตถุบางอย่างลงแม่น้ำแล้วก็เห็นท่านรีบดับแสงตะเกียงแล้วรีบปีนต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดท่านปีนขึ้นจนสูงสุดแล้วส่งเสียงจุจุคล้ายสั่งสำทับพระอาจารย์ฮ้อให้เงียบที่สุด จากนั้นได้ยินเสียงหลวงพ่อรุ่งภาวนาคาถาเบาๆซึ่งก็ได้ยินชัดในคืนอันเงียบสนิท ในคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายแม้นดับแสงตะเกียงลงแล้วแต่แสงจันทร์ส่องสว่างทำให้มองสิ่งต่างๆรอบข้างได้ชัดพอสมควรอึดใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงคล้ายมีอะไรบางอย่างขึ้นมาทางท่าน้ำเสียงโครมครามขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วมีเสียงฝีเท้าหนักๆเหยียบย่ำขึ้นมาที่ท่าน้ำเมื่อมองไปก็เห็นเป็นสัตว์ตัวดำร่างใหญ่ทะมึนดวงตาของมันแดงกล่ำคล้ายกับถ่านไฟในเตาเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดคล้ายกับเสียงวัวกระทิงดุหายใจเจ้าสัตว์ตัวดำนั้นเมื่อขึ้นจากน้ำมาได้มันก็กระโจนพรวดขึ้นฝั่งใช่แล้วมันคือควายตัวใหญ่แต่แปลกที่ดวงตามันแดงฉานเหมือนถ่านไฟ เจ้าควายตัวใหญ่มันไม่สนใจอะไรนอกจากวิ่งในลานวัดแล้วเห็นมันพุ่งเข้าชนต้นไม้อย่างบ้าคลั่งชนต้นนั้นทีต้นนี้หน่อยทั่วไปหมดไม่มีหยุดหรือเหนื่อยอ่อนมันวิ่งวนไปมาอยู่ครู่ใหญ่เข้าใจว่าหลวงพ่อรุ่งท่านเห็นพอสมควรแล้วท่านก็ไต่ลงมาจากต้นไม้แล้วลงมาหยุดยืนอยู่ที่ลานวัดพอเจ้าควายตัวใหญ่มองเห็นหลวงพ่อรุ่งเท่านั้นมันก็รีบวิ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งทันทีหลวงพ่อรุ่งยืนสงบนิ่งภาวนาคาถาพรึมพรำดูท่านไม่สะทกสะท้านยำเกรงถึงภัยเบื้องหน้าที่กำลังจะมาถึงพอเจ้าควายตัวดำตาแดงพุ่งเข้าใกล้จวนจะถึงร่างก็เห็นหลวงพ่อรุ่งท่านเป่าเพียงไปที่ร่างของควายดำเป็นที่น่าอัศจรรย์ครับเจ้าควายดำตัวใหญ่บัดนี้มันกลายเป็นเพียงหุ่นดินปั้นเล็กๆไร้พิษสงยืนนิ่งอยู่ที่พื้นเบื้องหน้าหลวงพ่อรุ่งจากนั้นก็ได้ยินเสียงท่านหัวเราะชอบใจแล้วตะโกนสั่งให้พระอาจารย์ฮ้อลงมาจากต้นไม้ได้พระอาจารย์ฮ้อรีบลงมาจากต้นไม้แล้วตรงเข้าไปกราบหลวงพ่อรุ่งท่านก็พูดขึ้นว่าควายธนูนี้มันจำใครไม่ได้แม้เจ้าของผู้ปล่อยมันออกมามันก็จำไม่ได้พวกนี้อันตรายหากใจไม่มั่นจริงอาจถึงตายแค่อยากลองทำดูให้รู้ว่าทำได้จริงตามตำราก็เท่านั้นเอาเป็นว่าหากคุณมีธุระอะไรพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันคืนนี้ไปจำวัดที่บนศาลาก่อน พูดจบหลวงพ่อรุ่งท่านก็ก้มลงไปหยิบหุ่นรูปควายใส่ย่ามแล้วเดินกลับกุฏิไม่ได้สนใจพระอาจารย์ฮ้อที่ยืนงงกับเหตุการณ์ที่พบเห็น ในคืนนั้นพระอาจารย์ฮ้อท่านว่านอนแทบไม่หลับจำวัดไม่ได้เพราะเกิดมายังไม่เคยเจออะไรเช่นนี้มาก่อนหากใครมาเล่าให้ฟังท่านว่าก็คงไม่มีทางเชื่อแต่นี่เห็นกับตาตัวเองจะว่าฝันก็คงไม่ได้เพราะตัวท่านเองปีนเกาะอยู่บนต้นไม้พอถึงเวลาเช้าก็รีบตรงไปรอหลวงพ่อรุ่งที่หน้ากุฏิกราบเรียนท่านว่ามาขอเรียนวิชาเมื่อหลวงพ่อรุ่งได้ยินดังนั้นท่านก็พูดด้วยเสียงดังว่า วิชาอะไรไม่มีให้ ไม่มีอะไรจะสอนพูดจบท่านก็นั่งเงียบไม่พูดด้วยอีกเลยพระอาจารย์ฮ้อท่านอยู่ที่วัดท่ากระบือต่ออีกระยะหนึ่งเพื่ออ้อนวอนขอวิชาสุดท้ายท่านก็ไม่สอนให้ ได้แต่มอบตะกรุดให้เป็นที่ระลึกกับเรื่องราวที่พระอาจารย์ฮ้อได้เห็นในคืนนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้พระอาจารย์ฮ้อท่านยืนยันหนักแน่นว่าท่านเป็นพระสงฆ์จะมาพูดเท็จก็ไม่ได้ประโยชน์อันใดท่านยืนยันในสิ่งที่ท่านเห็นมาที่ยกย่องว่าหลวงพ่อรุ่งรูปนี้คือของจริงและณวันนี้คุณสุรศักดิ์ผู้เล่าได้ล่วงลับไปแล้วด้วยวัย70กว่าปี ข้าพเจ้าฟังเรื่องราวนี้มาโดยตรงจากคุณสุรศักดิ์เห็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจสมควรบันทึกและนำมาเผยแพร่บอกต่อสังคมและสาธุชนทั่วไปให้ได้ทราบถึงเรื่องราวของอำนาจจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาดีแล้วของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนั่นเองครับเรื่องต่อมาจากคำบอกเล่าของอาจารย์เภาสกุลตสุดท่านฟังเรื่องราวนี้ต่อมาจากอาจารย์รอดสุขเจริญทรัพย์สำหรับท่านอาจารย์รอดผู้นี้เดิมเคยบวชเป็นพระภิกษุเป็นศิษย์เรียนอาคมกับหลวงพ่อคงวัดบางกระพอมและเรียนวิชาจากพระอาจารย์อีกหลายรูปชอบศึกษาทางไสยเวทมาตั้งแต่เข้าสู่วัยหนุ่มภายหลังลาสิกขาเป็นอาจารย์ฆราวาสผู้เข้มขลัง ท่านอาจารย์รอดเล่าเรื่องราวสมัยเดินธุดงค์ร่วมคณะไปกับพระอาจารย์ของท่านมีหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อเชยวัดท่าควายหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีและยังมีพระที่ติดตามไปด้วยอีก 2-3 รูปคราวนั้นเดินธุดงค์ไปทางป่าเมืองกาญจนบุรีเทือกเขาตะนาวศรีรอยต่อเขตประเทศเพื่อนบ้าน เวลานั้นป่ายังอุดมสมบูรณ์มีสิงสาราสัตว์มากมาย รวมทั้งสิ่งลี้ลับต่างๆที่มองไม่เห็นด้วยตา ในเวลานั้นอาจารย์รอดท่านยังเป็นพระภิกษุซึ่งร่วมเดินทางไปด้วยคราวนั้นท่านเล่าว่าวันหนึ่งเดินทางกันมาจนเหนื่อยอ่อนจึงตัดสินใจปักกลดที่เชิงเขาแห่งหนึ่งด้วยเป็นเวลาเย็นใกล้พลบค่ำแล้วบังเอิญมีชาวบ้านป่าเดินผ่านมาเห็นคณะพระมาปักกลดจึงได้แวะเข้ามากราบนมัสการพร้อมทั้งพูดด้วยความเป็นห่วงว่า ในพื้นที่แถบนี้ระยะที่ผ่านมามีเสือใหญ่ตัวหนึ่งออกอาละวาดทำร้ายผู้คนพอค่ำลงชาวบ้านจะไม่เดินทางไปไหนมาไหนเลยในช่วงนี้ด้วยเกรงเสือใหญ่ตัวนี้ คณะพระธุดงค์เมื่อได้รับฟังก็เฉยเสียไม่ได้ว่าอะไร เพราะเมื่ออธิษฐานปักกลดแล้วจะถอนกลดหนีไม่ได้เด็ดขาดไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อทราบดังนี้พระทุกรูปต่างแยกย้ายกันทำกิจต่างๆของตนแยกย้ายกันส่งน้ำแล้วก็พักต้มน้ำทำกิจต่างๆพระอาจารย์หลายรูปก็ทำวิชาอาถรรพ์กันตัวกันตามถนัดพระอาจารย์บางรูปเสกหินเสกดินไว้ตามทิศต่างๆเพื่อกันภัยบ้างก็เสกฝุ่นดินทรายหว่านล้อมกฎเป็นกำแพงแก้วกันภัยบางรูปก็เสกคาถากำแพงแก้วแล้วขีดลงบนพื้นธรณีเป็นอาณาเขตรวมถึงอาจารย์รอดกับหลวงปู่โตพระหนุ่มที่ต่างป้องกันตัวด้วยอาคม เห็นมีเพียงหลวงพ่อรุ่งพระชรารูปร่างเล็กรูปเดียวที่ไม่เสกกันตัวอะไรเลยเห็นท่านส่งน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็มานั่งเงียบหยิบด้ามกลดของท่านมาจารอักขระท่านจารอักขระเสร็จแล้วก็พูดบ่นพึมพำพอจับใจความได้ว่าเอามาเถอะมึงมาเมื่อไหร่ได้เจอดีกับกู พอค่ำลงต่างก็เข้ากลดสวดมนต์ภาวนากันตามสมควรแล้วตกดึกก็ส่งเสียงร้องบอกกันให้ระวังตัวมีสติหากเห็นหรือได้ยินอะไรให้ภาวนา นึกเอาพุทธคุณเป็นที่พึ่งอย่าออกจากกลดเด็ดขาดพอตกดึกน้ำค้างลงเสียงน้ำค้างหยดลงบนหลังคากลดเปาะแปะเปาะแปะแสดงให้เห็นถึงเวลาดึกย่างเข้ามาแล้วเสียงรีดริ่งเรไรกลางไผ่ร้องกันระงมแล้วจู่ๆเสียงเหล่านั้นก็เงียบลงเงียบสนิทลงพร้อมๆกันสภาวะแวดล้อมคณะพระธุดงค์เวลานี้เงียบสนิทแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังกรอบแกรบกรอบแกรบใกล้เข้ามาเสียงนั้นทำให้พระทุกองค์ต้องระวังตัวได้ยินเสียงพระท่านกระแอมขึ้นเบาๆคล้ายเตือนให้ระวังตัว ในความมืดนั้นยังพอมองเห็นได้จากแสงจันทร์ที่ทอดแสงลงมาในแนวไพรและเห็นเสือตัวใหญ่ขนาดเท่าลูกม้าสีเหลืองดำที่ทำให้รู้ว่ามันคือเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ราว6 ศอก เสือมันเดินวนไปตามกลดต่างๆแต่ไม่อาจเข้าไปรบกวนพระท่านได้เลยมันไม่อาจข้ามผ่านแนวเขตอาถรรพ์ที่ว่าได้มันเดินไปหาหลวงพ่อทองสุขแล้ววนมาเกือบทุกกลดจากนั้นมันก็วนไปหากลดที่อยู่ห่างหมู่คณะที่สุดก็คือกลดของหลวงพ่อรุ่งจอมอาคมเสือมันคงไม่รู้ว่าหลวงพ่อรุ่งท่านตั้งท่าคอยอยู่นานแล้วเพราะว่าเมื่อเสือมันเดินไปหยุดยืนอยู่หน้ากลดหลวงพ่อรุ่งท่านก็เปิดกลดออกมาทันทีแล้วก็หวดด้วยด้ามกลดลงไปที่กลางกระบาลของเสือเต็มแรงเสียงดังโพละเสียงดังฟังชัดเจนในความเงียบเจ้าเสือก็ร้องโฮกสุดเสียงแล้วกระโจนหนีด้วยความตกใจสุดขีดหนีหายไปในความมืดทันทีเมื่อเสือโดดออกไปแล้วก็เห็นหลวงพ่อรุ่งมุดพรวดตามออกมาจากกลดติดๆในมือท่านถือด้ามกลดไว้แน่นปากท่านก็ด่าข่มลั่นป่าท่านร้องท้าทายด่าทอเสือดังนั้นอยู่นานแล้วท่านก็กลับเข้ากลดเงียบทำภาวนาจนเช้าตรู่ชาวบ้านก็รีบนำน้ำและภัตตาหารมาถวายด้วยความเป็นห่วงเกรงพระจะกลายเป็นเหยื่อเสือไปเสียหรืออย่างไรเมื่อเห็นพระท่านอยู่ดีก็โล่งใจพอสายหน่อยมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งมาแจ้งว่าที่บนเขามีพระธุดงค์อีกรูปหนึ่งที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ในถ้ำมาระยะหนึ่งแล้วเมื่อเช้าชาวบ้านนำภัตตาหารไปถวายเห็นท่านนอนป่วยร้องครวญครางหน้าตาบวมปูดพูดจาพอจับใจความได้ว่าให้มาตามพระให้ไปช่วยรักษาพระทุกรูปจึงหันมามองและชี้มือไปที่หลวงพ่อรุ่งว่าต้องถามท่านรูปนั้นหลวงพ่อรุ่งท่านนั่งเงียบแล้วก็พูดว่าถ้าจะให้ช่วยก็ไปพาตัวลงมาท่านไม่ขึ้นไปชาวบ้านจึงพาพระธุดงค์รูปนั้นลงมาจากเขาหามกันลงมาหลวงพ่อรุ่งพอเห็นท่านก็นั่งหันข้างแบบไม่สนใจแล้วถามพระรูปนั้นว่าไปทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้ พระรูปนั้นเมื่อได้ฟังก็เงียบไม่ตอบได้แต่ส่งเสียงครางในลำคอดังฮือฮือน้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวด หลวงพ่อรุ่งท่านเห็นพระนั้นไม่ตอบท่านก็ว่าถ้าไม่ตอบมึงก็ตายไปเถอะไม่ตอบกูก็ไม่ช่วยพระรูปนั้นจึงยกมือขึ้นไหว้ท่านทำท่าขอขมาดูแล้วเข้าใจว่าหลวงพ่อรุ่งท่านคงรู้ว่าพระรูปนี้ทำอะไรมาท่านจึงกล่าวขึ้นว่าเป็นพระวิชาดีๆมีมากมายไม่เรียนไปเรียนวิชาชั่วๆทำบาปทำกรรมเป็นบาปอกุศลตายลงเมื่อไหร่ก็ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเมื่อคืนนั้นมึงใช่ไหมที่ลงมาให้กูตีน่ะหากมึงไม่เลิกเสียกูก็จะปล่อยให้มึงตายตกไปตามกรรมแต่หากมึงรับปากว่าจะเลิกกูจึงจะช่วยพระรูปนั้นเมื่อได้ฟังก็เงียบร้องอึกอักอึกอักอยู่นานเข้าใจว่าคงจะทรมานเพราะหน้าตาบวมขึ้นเรื่อยๆเหมือนศพขึ้นอืดพอทนไม่ไหวก็หันมาพยักหน้าส่งสัญญาณว่าตนยอมแล้ว พอเห็นดังนั้นพระที่นั่งเฝ้าอยู่ก็ร้องบอกหลวงพ่อรุ่งท่านเดินมายืนดูแล้วบ่นพึมพำไม่เห็นท่านว่าคาถาอะไรหลวงพ่อรุ่งท่านยกฝ่าเท้าลูบไปที่หน้าของพระรูปนั้นครู่เดียวหน้าของพระรูปนั้นก็ค่อยๆยุบลงและหายเป็นปกติเหมือนไม่ได้เจ็บป่วยมาก่อนเมื่อพระรูปนั้นลุกขึ้นได้ก็รีบเข้าไปกราบแทบเท้าหลวงพ่อรุ่งที่กำลังยืนมองอยู่แต่ไม่พูดอะไรแล้วก็หันหลังกลับเข้ากลดไปเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็มาแจ้งว่าพระรูปนั้นไปจากถ้ำแล้วและเพิ่งทราบว่าพระที่มาอยู่ในถ้ำนั้นที่แท้เรียนวิชาเสือสมิงมาเพราะจากวันที่พระรูปนี้มาอยู่ก็เห็นมีเสือใหญ่มารบกวนชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงแต่เสือสมิงแปลงดวงไม่ดีที่มาเจอหลวงพ่อรุ่งจึงโดนท่านต้อนรับด้วยด้ามกลดไปและสุดท้ายก็โดนท่านล้างอาคมด้วยฝ่าเท้าเข้าไปของที่เรียนมาทั้งหมดจึงเสื่อมลงไปจนหมดสิ้นสำหรับพระครูไพโรจน์วุฒาจารย์หรือที่ใครหลายคนมักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือเดิมทีนั้นท่านเป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครไม่ได้เป็นคนชาวมหาชัยอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจกันท่านเกิดในช่วงปีพุทธศักราช 1416 ตรงกับวันเสาร์เป็นวันแรม8ค่ำเดือน 9 ปีระกาท่านเป็นลูกชายของพ่อพวงพวงประพันธ์กับแม่กิมพวงประพันธ์ท่านไม่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันแต่ก็มีน้องต่างมารดาอีกหลายคนซึ่งไม่ได้มีการระบุชื่อเอาไว้ในบันทึกเมื่อครั้งที่หลวงพ่อรุ่งท่านยังเป็นเด็ก ท่านได้มีโอกาสร่ำเรียนทางด้านภาษาบาลี และได้ร่ำเรียนหนังสือขอมกับหนังสือไทย รวมไปถึงมูลกัญจาย ซึ่งพระอาจารย์ของท่านก็คือพระอุปัชฌาย์ทัพแห่งวัดน้อยนพคุณ ซึ่งก็คือวัดน้อยนพคุณที่อยู่ในเขตดุสิตของจังหวัดกรุงเทพนั่นเอง ต่อมาเมื่อมีอายุได้ 21 ปีบริบูรณ์ นายรุ่งก็ได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2437 ที่วัดน้อยนพคุณ ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์ของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั่นเอง ซึ่งวันที่ท่านบวชนั้นตรงกับวันเสาร์ขึ้น1ค่ำเดือน 6 และตรงกับปีมะแม และได้รับฉายาทางธรรมว่าติสโร ซึ่งพระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ท่าน ก็คือพระอุปัชฌาย์ทัพ และพระผู้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ของท่าน ก็คือพระอธิการบัว แห่งวัดใหม่ทองเสน เขตดุสิต จังหวัดกรุงเทพ หลังจากที่ท่านบวชได้ประมาณ2 วัน ก็ได้ลาพระอาจารย์ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดท่ากระบือ แห่งเมืองมหาชัย ซึ่งในเวลานั้น วัดท่ากระบือยังเป็นเพียงสำนักสงฆ์ไม่ได้เป็นวัดเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งได้ถูกตั้งขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2430 ขณะที่หลวงพ่อรุ่งท่านไปอยู่ในสำนักสงฆ์ก็ได้รู้จักกับพระภิกษุร่วมพันชาตรี ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้ ซึ่งในเวลาต่อมาในปีเดียวกัน พระภิกษุร่วมก็ได้ลาสิกขา จึงทำให้หลวงพ่อรุ่งถูกนิมนต์ให้เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์แทน ด้วยความชื่นชอบทางด้านการศึกษาเล่าเรียน และแสวงหาความรู้อยู่เสมอ จึงทำให้ท่านตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติและเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาคมที่ร่ำเรียนมาให้มากยิ่งขึ้น ด้วยความมีเมตตาและชอบช่วยเหลือผู้คน หลวงพ่อรุ่งจึงทำให้ประชาชนต่างเคารพศรัทธาหลวงพ่อรุ่งอย่างมาก รวมถึงคุณงามความดีและการวางตัวที่เหมาะสม และนอกจากนี้ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาอีกด้วย หลวงพ่อรุ่งทุ่มเทสติปัญญารวมไปถึงกำลังกายกำลังใจในการพัฒนาและสร้างสรรค์เสนาสนะ ขณะที่ท่านยังจำพรรษาอยู่ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากหลวงพ่อรุ่งนั้นท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของบุคคลในละแวกนั้นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อหลวงพ่อรุ่งท่านต้องการสร้างความเจริญให้กับสำนักสงฆ์แห่งนี้ ก็ย่อมมีผู้มีจิตศรัทธาคอยให้ความร่วมมืออยู่เสมอ ซึ่งจากเดิมนั้นสำนักสงฆ์แห่งนี้มีเพียงกุฏิที่พออยู่ได้ไม่กี่หลัง แต่เมื่อหลวงพ่อรุ่งเข้าไปดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนไป กลายเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังมีความกว้างใหญ่มากกว่าเดิม ซึ่งในปัจจุบันนี้วัดท่ากระบือยังเป็นวัดที่ผู้คนให้ความสนใจและมักเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างไม่ขาดสาย และแน่นอนว่าหลวงพ่อรุ่งนั้นเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมากของชาวเมืองมหาชัย ที่เมื่อเอ่ยถึงท่านแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จัก ในช่วงเวลาที่หลวงพ่อรุ่งยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้ส่งเสริมการศึกษาให้กับกุลบุตรและประชาชนอย่างมากรวมถึงการก่อสร้างและพัฒนาจัดการบริหารคณะสงฆ์อย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้ยังได้ทำการสร้างพระอุโบสถขึ้นมาถึง2 ครั้งด้วยกันเป็นจำนวน2 หลังอีกทั้งยังได้สร้างพระวิหารถึง2 หลังและนอกจากนี้ยังมีเสนาสนะต่างๆอีกมากมายซึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะหลวงพ่อรุ่งท่านยังได้สร้างหอพระไตรปิฎก3 มุขศาลา3 มุขหอสวดมนต์กุฏิ31 หลังศาลาการประเรียนโรงเรียนประชาภิบาลและหอเรียนพระปริยัติธรรมอีกด้วยเรียกได้ว่าความเจริญต่างๆที่นำมาสู่วัดท่ากระบือนั้นไม่ได้เป็นการเรี่ยไรปัจจัยจากนอกวัดเลยแต่ความเจริญเหล่านี้มาจากผู้มีจิตศรัทธาและเคารพนับถือหลวงพ่อรุ่งที่ส่งเสริมการสร้างบุญทำทานด้วยใจของญาติโยมชาวมหาชัยและจากสถานที่อื่นๆจากใจหลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ในช่วงปีพุทธศักราช 2474 จากนั้นก็ได้รับตำแหน่งพระครูชั้นประทวนในช่วงปีพุทธศักราช 2482 ถัดมาก็ได้รับตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบนในช่วงปีพุทธศักราช 2483 และถัดมาอีกในช่วงปีพุทธศักราช 2484 ท่านก็ได้รับตำแหน่งพระครูไพโรจน์มันตคมชั้นโทตามด้วยตำแหน่งพระครูไพโรจน์มันตคมชั้นเอก ในช่วงปีพุทธศักราช 2494 และได้รับตำแหน่งพระราชาคณะมีราชทินนามว่าพระไพโรจน์วุฒาจารย์ในช่วงปีพุทธศักราช 2499 ซึ่งแน่นอนว่าหลวงพ่อรุ่งท่านเหมาะสมในการรับตำแหน่งอย่างมากเนื่องด้วยคุณงามความดีและการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดของท่านที่เป็นไปตามระเบียบของพระธรรมวินัยกับคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประชาชนและผู้คนทั่วประเทศจึงรู้จักและเคารพศรัทธาท่านอย่างมากเนื่องจากท่านเป็นพระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อสรรพสัตว์และต่อผู้คนอยู่เสมอท่านมักจะช่วยผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากซึ่งหลวงพ่อรุ่งนั้นท่านเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนและมีความมักน้อยซึ่งในช่วงหลังหลวงพ่อรุ่งท่านได้หันมาฉันเพียงหนึ่งมื้อเท่านั้นซึ่งท่านได้ทำอย่างนี้ไปจนตลอดชีวิตในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นเรียกได้ว่าอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้และเป็นผู้ที่ไม่หยุดการแสวงหาความรู้เพราะท่านมักจะชอบความรู้และทราบเรื่องใหม่ๆอยู่เสมออีกทั้งยังเจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ท่านยังได้มีโอกาสศึกษา ทางด้านวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์เกิดแห่งวัดสุนทรสถิตซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพ้วของจังหวัดสมุทรสาครอีกด้วยเมื่อได้ศึกษาก็ทำให้หลวงพ่อรุ่งท่านเกิดความแตกฉานทางด้านวิปัสสนากรรมฐานและโดยปกติท่านก็มักจะปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอและแทบตลอดเวลาอีกด้วยด้วยการปฏิบัติที่เคร่งครัดจึงทำให้หลวงพ่อรุ่งนั้นเป็นผู้มีอำนาจจิตอันสูงและสามารถสร้างวัตถุมงคลให้มีความเข้มขลังอันมีพุทธานุภาพสูงจนกลายเป็นที่เลื่องลือได้เช่นกันและนอกจากจะได้มีโอกาสศึกษากับพระอาจารย์เกิดแห่งวัดกำแพงแล้วท่านยังมีโอกาสได้ศึกษากับพระอาจารย์กล่ำแห่งวัดอ่างทองที่อำเภอกระทุ่มแบนและได้มีโอกาสศึกษากับพระอาจารย์เซ็งแห่งวัดหงส์อรุณรัศมีในอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสาครด้วยเช่นกันซึ่งหลวงพ่อรุ่งนั้นได้มีโอกาสร่ำเรียนวิชามหาอุดและวิชาคงกระพันจากพระอาจารย์เซ็งผู้นี้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ